สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแนนนะคะ วันนี้แนนจะมาแนะนำโปรโมชั่นลดราคาจากปั๊มลม อี ที พี ค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นลดราคาจากปั๊มลม อี ที พี ขนาด สามร้อย ลิตร รุ่น ที เอ หกสิบห้า มอเตอร์ สี่ แรงรอบเร็ว โปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายปีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วเรายังแถมไปด้วยกับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับปั๊มลมตัวใหญ่ ๆ แบบนี้สำหรับปั๊มลมรุ่นนี้นะคะ สามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลายมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ หรือว่าจะเป็นคาร์แคร์ก็สามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลายเลย ปั๊มลมรุ่นนี้นะคะ ใช้หัวปั๊มระบบวาล์วรุ่น ที เอ หกสิบห้า ค่ะ หัวปั๊มขนาด สอง แรง สาม สูบ ลูกสูบ หกสิบห้า มิล แรงดันลม แปด บาร์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ ซึ่งหัวปั๊มระบบวาล์วนะคะ มีข้อดีก็คือสามารถทนความร้อนได้สูงมากๆสำหรับกรองอากาศที่มีมาให้นะคะ ก็เป็นกรองเหล็กอย่างดี ทนทานต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ ส่วนมอเตอร์นะคะ เราใช้มอเตอร์รอบเร็ว สี่ แรง ความเร็วรอบ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที รองรับการใช้งานทั้งไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ และไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ คุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ตามมิเตอร์ไฟที่มีอยู่ได้เลยค่ะ และยังมีmagnetic ป้องกันความเสียหายของมอเตอร์ จากการเกิดไฟตก ไฟกระชาก หรือระบบไฟฟ้าขัดข้องมาให้อีกด้วยค่ะ มี pressure switch และยังมีcheck valve ป้องกันลมย้อนมาให้ค่ะ มี safety valve ทำหน้าที่blow ลมออกจากถังกรณีที่ pressure switch ขัดข้องจากการทำงานนะคะ เพื่อไม่ให้แรงดันลมในถังเนี่ยสูงจนเกินไปค่ะ คอจ่ายลมเป็นบอลวาล์วทองเหลืองมีมาให้สองทางด้วยกันค่ะ ปั๊มลม อี ที พี ทุกรุ่นทุกขนาดเรามีรับประกันหัวปั๊มนาน หนึ่ง ปี และมีอะไหล่รับรองทุกชิ้นค่ะ สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักเข้ามาหาแอดมินทางเพจของเราได้เลยค่ะ